สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกสุคนนะครับ ครับมื้อนี้พบพ้อกับไอดินถิ่นอีสานนะครับ มื้อนี้ก็ สิพามาอัปเดตเบิ่งนะครับ หอยเชอรี่นะครับหอยเชอรี่พันธุ์สีทองที่ผมได้เลี้ยงไว้ในกระชังนะครับ ผมได้เลี้ยงไว้ในกระชังนะครับ มื้อนี้ก็เลยสิ พา พี่น้องมาเบิ่งนะครับนำกันนะครับ มาเบิ่งนำกันนะครับว่า จะ ตัวใหญ่ขึ้นบ่นะครับ ความเจริญเติบโตของเพิ่นนะครับ จะ ใหญ่ส่ำใดนะครับ มาเบิ่งนำกันนะครับนี่ นะครับบ่อหอยเชอรี่นะครับ พันธุ์สีทองผมนะครับ นี่ก็บ่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อย เบิ่งใกล้ๆนะครับ นะครับคำว่าเบิ่งใกล้ๆนะครับ ผมได้ย้ายมาจากบ่อซีเมนต์นะครับที่บ่อเป็นบ่ออนุบาล ที่ผมได้ลงไว้ในคลิปก่อนๆนะครับ บ่อซีเมนต์นะครับเป็น ย้ายมานะครับ ย้ายมาตัวน้อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ย้ายมาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วด้วยครับ เดือนหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะซูมไปเบิ่งนะครับ ซูมเบิ่งไกลๆนะครับ กำลังกินหญ้านะครับกำลังกินผักบุ้ง ครับกำลังกินผักบุ้งนะครับ ก็โตประมาณนี้นะครับ นี่เป็นนี่เป็นกระชังบกนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นกระชังบกนะครับที่ผม ได้เอา มากาง ไป มากางไปแต่คลิปก่อนๆนะครับที่ผมได้เฮ็ดคลิป ที่กางกระชังบกนะครับ ก็คือกระชังตัวนี้แหละครับผมก็นำหอยเชอรี่ มาเลี้ยงมาปล่อยไว้นะครับ อาหารของหอยก็ที่ผมมาให้มื้อนี้ก็นี่นะครับผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งมาจากนานะครับ ผักบุ้งธรรมชาติเฮานะครับ ก็จะมีตัวนี้ก็เป็น ใบมันสำปะหลังนะครับ ก็กินคือกันนะครับใบมันสำปะหลัง ก็มีพวกจอกนะครับ ช่วงนี้ไปเอาแหนบ่ได้นะครับฝนตก ฝนตกน้ำขึ้นนะครับ เอาแหนบ่ได้ก็เลย เอา เป็นผักนะครับมัน ของไร่ท้องนานะครับ เน้นนะครับเน้นผักคือ บ่ให้มีสารพิษนะครับผักที่ เฮา บ่ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับที่บ่ ใส่ปุ๋ยก็เป็นหยังอยู่ครับใส่ปุ๋ยก็บ่เป็นหยังนะครับ ก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่าให้ ฉีดสารเคมีนะครับเป็นยาฆ่าแมลงหรือ พวกฮอร์โมนฮอร์โมนนะครับ ฉีดทางใบอย่า อย่าเอามาให้หอยกินนะครับ หอยเขาจะตายได้นะครับ ครับไปเบิ่งบ่อนั่นนะครับเบิ่งบ่อนั่นนะครับ ตัวนี้เป็นบ่อ ผ้ายางดำนะครับปูขุดลงไปแล้วก็เอาผ้าปูนะครับ ผมก็ได้กันไว้นะครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ เอา ผ้ามุ้งเขียวมา ล้อมไว้นะครับมาล้อมไว้ ขุดขุดทับตีนนะครับทับ ทับข้างใต้ของผ้ามุ้งนะครับเอาดินทับไว้นะครับกันนะครับ กันพวกงูพวก สัตว์อย่างอื่นเข้ามานะครับ แล้วก็ กันไก่นะครับบางที่หอยเชอรี่เขาจะขึ้นมาอยู่ ติดติดฝั่งนะครับนะครับ ติดตะฝั่งนะครับหอยเชอรี่จะขึ้นมาแถวๆตะฝั่งนะครับ มานะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ นี่นะครับจะขึ้นมาอยู่ที่เลาะฝั่งนะครับ และ พวกไก่มาเห็นเขาก็จะไก่ก็จะเอาไปกินนะครับ ตอดตอดไปกิน ทำลายหอยเชอรี่ของเฮานะครับ ผมก็เลย กัน ผ้ามุ้งไว้นะครับทับไว้แล้วก็ เวลาฝนตกแห้งๆนะครับ น้ำอาจจะล้นนะครับหอยเขาก็ออกได้นะครับ หอยเขาออกไปทับตามน้ำได้ก็เลย ต้อง กันผ้ามุ้งไว้แบบนี้นะครับ นี่ก็กินนะครับนี่ก็กิน ผักบุ้งคือกันนะครับ กินผักบุ้ง เอาให้กินพร้อมกันนะครับ นะครับกำลังกินผักบุ้งนะครับ กำลังกินผักบุ้ง เลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ น้ำกาอย่าให้เน่าให้เสียนะครับ แต่เป็นพวกบ่อดินแบบนี้นะครับน้ำจะ จะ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 ไม่ค่อยเน่าไม่ค่อยเสียนะครับ อยู่ได้เป็นเดือนนะครับ แต่เป็นบ่อดินแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นไข่นะครับขึ้นมาฟักไข่ขึ้นมาไข่ไว้นะครับขึ้นมาไข่ไว้ ช่วงนี้ไม่ค่อยไข่ไปเลยนะครับ ช่วงก่อนๆนี่ผมไม่ได้ผมไม่ได้กางผ้ามุ้งนี่ครับผมไม่ได้กางผ้ามุ้ง ไก่กับมาเก็บกินนะครับ ที่หอยที่มาอยู่แถวๆฝั่งนะครับ ไก่กับ มาเอาหอยผมไปกินนะครับนะครับอยู่เลาะฝั่งแบบนี้นะครับ ช่วงบริยุบานบริเบิ้งนะครับ ไก่ก็มาเอาไปกินนะครับ เบิดไปตั้งหลายนะครับ เลย มากาง ผ้ามุ้งกันไว้นะครับผ้ามุ้งเขียวกันไว้นะครับ กันบ่ให้ ไก่บ่ให้สัตว์อย่างอื่น มากิน นะครับ พวกหนูก็มากินด้วยกันนะครับพวกหนู ที่ผมมาจับอยู่แถวแถวฟังเขาก็จะจับกินเลยนะครับ นะครับผมก็เลี้ยงไว้สองบ่อนะครับบ่ออนุบาลช่วงนี้ผมก็ พักพักไปนะครับพักไปบ่ได้บ่ได้ไปอนุบาลนะครับ พอค่อยมีไข่หอยผมก็เลย บ่ได้เอาไปนะครับ ช่วงนี้หอยผม ไข่หน่อยนะครับ ครับก็จะจับอยู่ตาม ขอบผ้ามุ้งนะครับเต็มนะครับ น้ำขอบน้ำขอบ กระสังครับขอบกระสัง ครับ กำลังกินใบมันนะครับ กำลังกินใบมัน ตัวนี้เป็นหอยน้อยนะครับตัวนี้หอยน้อย เขาเขาจะกินเก่งนะครับ หอยน้อยจะกินเก่งกว่า กว่าหอยใหญ่นะครับ หอยตัวน้อยนะครับขนาดเม็ดข้าวโพดยังกินเก่งนะครับก็จะเร่งกิน เร่งสร้างลำตัวเขาให้มันตัวใหญ่นะครับ สร้างกล้ามเนื้อของเขานะครับ เขาจะกินเก่งนะครับ ผักบุ้งนี่นะครับที่ผมลงไว้นี่ เกิน เมื่อเกินสองมื้อนะครับเบิดนะครับ ผมลงเมื่อเมื่อเมื่อวานตอนแรกนะครับนี่ก็ผ่านมาคืนหนึ่งนะครับกำลังรุมกินอยู่เลยนะครับ มาถึงตอนแรกนี่ก็บางไปครับเพิ่งมื้ออื่นเช้านี่บ่แน่อาจจะเบิดบ่เบิดก็ยังหน่อยนะครับ นะครับการเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ เลี้ยงเป็นอาชีพเสริมเลี้ยงไว้แต่กินนะครับเลี้ยงไว้แต่กินเฮานะครับ ของผมก็ขันยังขันอยู่ขันทดลองอยู่นะครับ ยังอยู่ขันทดลองอยู่ ครับยังอยู่ในขันทดลองนะครับของผมเนาะ ก็ ผมค่อยจะมาอัปเดตให้เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ว่า มันจะเป็นแบบใดนะครับเราเลี้ยงไปนานๆนะครับ เราก็ศึกษาไปนำนะครับ ทดลองเลี้ยงศึกษาไปนำ เบิ่งปัญหาของมันนำนะครับ เพื่อจะได้แก้ไข นะครับผมก็ยังบ่ทันเป็นมืออาชีพนะครับผมก็เพิ่ง นำมาเลี้ยงทดลองเบิ่งนะครับ กำลังศึกษาอยู่นะครับกำลังศึกษา ลองลองผิดลองถูกอยู่นะครับ เอาไว้ให้ จากหลักการมันหลายกว่านี้นะครับ ผมค่อยจะมา ทำคลิปสอนนะครับช่วงนี้ยัง อยู่ในช่วง ทดลองนะครับลองผิดลองถูกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พา พี่น้องท่านผู้ชมมาอัปเดตนะครับ บ่อหอยเชอรี่นะครับ ก็ ขอ จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม นะครับไอดินถิ่นอีสาน เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ได้ สร้างคลิป ทำคลิปใหม่ๆ เพื่อมาให้พี่น้องท่านผู้ชมได้รับชมต่อๆไป นำแน่นะครับ ครับ ท้ายนี้ก็ ขอกล่าวคำว่านะครับ สวัสดีครับ